กระเทียมกระเทียมไทยเม็ดเล็กๆนะคะ นี่นะคะหอมมากเลย เนี่ยใส่ไปอีกหน่อยนึงนะคะเพิ่มความหอมอีกหอมของกระเทียมเลยนะคะ กระเทียมนี่ก็ปอกเปลือกนิดหน่อยนะคะบางๆนะคะกระเทียมกระเทียมไทยเม็ดเล็กๆนะคะ นี่นะคะหอมมากเลย เนี่ยใส่ไปอีกหน่อยนึงนะคะเพิ่มความหอมอีกอันนี้เลยโรยหน้าให้หอมๆนะคะชอบมากเลยที่บ้านนะคะต้มจืดต้องมีกระเทียมนะคะโรยหน้า แล้วก็จะได้กลิ่นดีกระเทียมนะคะเจียวไว้นะคะเดี๋ยวก็จะใส่หน้ามันนะคะนี่นะคะกระเทียมเจียวนะคะ จะใส่หน้ามันนะคะ โรยหน้านะคะ นะคะ นี่นะคะก็รอไปสักพักหนึ่งนะคะชิมรสแล้วนะคะปรุงอะไรเรียบร้อยแล้วผักกาดดองของเราก็ไม่เปรี้ยวมากนะคะกำลังดีเลยนะคะหอมของกระเทียมเลยนะคะ กระเทียมนี่ก็ปอกเปลือกนิดหน่อยนะคะบางๆนะคะนี่เลยโรยหน้าให้หอมๆนะคะชอบมากเลยที่บ้านนะคะต้มจืดต้องมีกระเทียมนะคะโรยหน้า แล้วก็จะได้กิน อร่อยอร่อยนะคะ ต้มจืดของเรานะคะต้มจืดซี่โครง ซี่โครงอ่อนนะคะ เดือดมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะที่ไก่ฟ้าก็ตุ๋นไปเรื่อยๆนะคะจนได้รสชาติแล้วนะคะหมูก็นิ่มดีแล้วนะคะเดี๋ยวนี้เลยพี่ไก่ฟ้าก็จะมี อร่อยอร่อยนะคะ ต้มจืดของเรานะคะต้มจืดซี่โครง ซี่โครงอ่อนนะคะ เละมากนะคะก็ผักกาดดองก็จะให้กรอบๆหน่อยนะคะต้มมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะหลังจากที่ใส่ผักกาดลงไปนะคะน้ำก็จะเริ่มเดือดอีกรอบนึงแล้วนะเดือดมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะที่ไก่ฟ้าก็ตุ๋นไปเรื่อยๆนะคะจนได้รสชาติแล้วนะคะหมูก็นิ่มดีแล้วนะคะเดี๋ยวนี้เลยพี่ไก่ฟ้าก็จะมีขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ผักกาดดองนะคะอร่อยอร่อยนะคะเพื่อนๆขอขอบคุณนะคะทุกท่านเลยที่เข้ามารับชมนะคะนี่เลยโรยหน้าให้หอมๆนะคะชอบมากเลยที่บ้านนะคะต้มจืดต้องมีกระเทียมนะคะโรยหน้า แล้วก็จะได้กิน สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะพี่ไก่ฟ้าก็มาต้มจืดผักกาดดองนะคะใส่ซี่โครงหมูนะคะพี่ไก่ฟ้าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะพี่ไก่ฟ้าก็มาต้มจืดผักกาดดองนะคะใส่ซี่โครงหมูนะคะพี่ไก่ฟ้ากระเทียมกระเทียมไทยเม็ดเล็กๆนะคะ นี่นะคะหอมมากเลย เนี่ยใส่ไปอีกหน่อยนึงนะคะเพิ่มความหอมอีกแล้วก็ต้มมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะซี่โครงหมูเนี่ยต้มมาไว้ก่อนหน้านั้นแล้วนะคะจะนิ่มแล้วนะคะก็ใส่ผักลงไปนะคะพี่ไก่ฟ้าไม่ชอบผักเลยนะ ผักกาดดองนะคะอร่อยอร่อยนะคะเพื่อนๆขอขอบคุณนะคะทุกท่านเลยที่เข้ามารับชมนะคะกระเทียมกระเทียมไทยเม็ดเล็กๆนะคะ นี่นะคะหอมมากเลย เนี่ยใส่ไปอีกหน่อยนึงนะคะเพิ่มความหอมอีกดีกระเทียมนะคะเจียวไว้นะคะเดี๋ยวก็จะใส่หน้ามันนะคะนี่นะคะกระเทียมเจียวนะคะจะใส่หน้ามันนะคะ โรยหน้านะคะ หอมของกระเทียมเลยนะคะ กระเทียมนี่ก็ปอกเปลือกนิดหน่อยนะคะบางๆนะคะขอบคุณค่ะ ใช้ตักเอาค่ะเพราะว่ามันเยอะ ใส่กระเทียมเจียวที่เราเจียวไว้แล้วนะคะกระเทียมกระเทียมไทยเม็ดเล็กๆนะคะ นี่นะคะหอมมากเลย เนี่ยใส่ไปอีกหน่อยนึงนะคะเพิ่มความหอมอีกเดือดมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะที่ไก่ฟ้าก็ตุ๋นไปเรื่อยๆนะคะจนได้รสชาติแล้วนะคะหมูก็นิ่มดีแล้วนะคะเดี๋ยวนี้เลยพี่ไก่ฟ้าก็จะมีเดือดมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะพี่ไก่ฟ้าก็ตุ๋นไปเรื่อยๆนะคะจนได้รสชาติแล้วนะคะหมูก็นิ่มดีแล้วนะคะเดี๋ยวนี้เลยพี่ไก่ฟ้าก็จะมี สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะพี่ไก่ฟ้าก็มาต้มจืดผักกาดดองนะคะใส่ซี่โครงหมูนะคะพี่ไก่ฟ้าขอบคุณค่ะอันนี้เลยโรยหน้าให้หอมๆนะคะชอบมากเลยที่บ้านนะคะต้มจืดต้องมีกระเทียมนะคะโรยหน้า แล้วก็จะได้กินเดือดมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะพี่ไก่ฟ้าก็ตุ๋นไปเรื่อยๆนะคะจนได้รสชาติแล้วนะคะหมูก็นิ่มดีแล้วนะคะเดี๋ยวนี้เลยพี่ไก่ฟ้าก็จะมี อร่อยอร่อยนะคะ ต้มจืดของเรานะคะต้มจืดซี่โครง ซี่โครงอ่อนนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะก็รอไปสักพักหนึ่งนะคะชิมรสแล้วนะคะปรุงอะไรเรียบร้อยแล้วผักกาดดองของเราก็ไม่เปรี้ยวมากนะคะกำลังดีเลยนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะพี่ไก่ฟ้าก็มาต้มจืดผักกาดดองนะคะใส่ซี่โครงหมูนะคะพี่ไก่ฟ้าเดือดมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะพี่ไก่ฟ้าก็ตุ๋นไปเรื่อยๆนะคะจนได้รสชาติแล้วนะคะหมูก็นิ่มดีแล้วนะคะเดี๋ยวนี้เลยพี่ไก่ฟ้าก็จะมีเดือดมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะพี่ไก่ฟ้าก็ตุ๋นไปเรื่อยๆนะคะจนได้รสชาติแล้วนะคะหมูก็นิ่มดีแล้วนะคะเดี๋ยวนี้เลยพี่ไก่ฟ้าก็จะมีนี่เลยโรยหน้าให้หอมๆนะคะชอบมากเลยที่บ้านนะคะต้มจืดต้องมีกระเทียมนะคะโรยหน้า แล้วก็จะได้กินค่ะ นี่นะคะก็รอไปสักพักหนึ่งนะคะชิมรสแล้วนะคะปรุงอะไรเรียบร้อยแล้วผักกาดดองของเราก็ไม่เปรี้ยวมากนะคะกำลังดีเลยนะคะค่ะ นี่นะคะก็รอไปสักพักหนึ่งนะคะชิมรสแล้วนะคะปรุงอะไรเรียบร้อยแล้วผักกาดดองของเราก็ไม่เปรี้ยวมากนะคะกำลังดีเลยนะคะเละมากนะคะก็ผักกาดดองก็จะให้กรอบๆหน่อยนะคะต้มมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะหลังจากที่ใส่ผักกาดลงไปนะคะน้ำก็จะเริ่มเดือดอีกรอบนึงแล้วนะมีกระเทียมนะคะเจียวไว้นะคะเดี๋ยวก็จะใส่หน้ามันนะคะนี่นะคะกระเทียมเจียวนะคะ จะใส่หน้ามันนะคะ โรยหน้านะคะ เดือดมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะที่ไก่ฟ้าก็ตุ๋นไปเรื่อยๆนะคะจนได้รสชาติแล้วนะคะหมูก็นิ่มดีแล้วนะคะเดี๋ยวนี้เลยพี่ไก่ฟ้าก็จะมีหอมของกระเทียมเลยนะคะ กระเทียมนี่ก็ปอกเปลือกนิดหน่อยนะคะบางๆนะคะเละมากนะคะก็ผักกาดดองก็จะให้กรอบๆหน่อยนะคะต้มมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะหลังจากที่ใส่ผักกาดลงไปนะคะน้ำก็จะเริ่มเดือดอีกรอบนึงแล้วนะ เพื่อนๆคะนี่นะคะเห็นไหมคะหลังจากนะคะ นี่นะคะก็รอไปสักพักหนึ่งนะคะชิมรสแล้วนะคะปรุงอะไรเรียบร้อยแล้วผักกาดดองของเราก็ไม่เปรี้ยวมากนะคะกำลังดีเลยนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะพี่ไก่ฟ้าก็มาต้มจืดผักกาดดองนะคะใส่ซี่โครงหมูนะคะพี่ไก่ฟ้าก็ต้มมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะซี่โครงหมูเนี่ยต้มมาไว้ก่อนหน้านั้นแล้วนะคะจะนิ่มแล้วนะคะก็ใส่ผักลงไปนะคะพี่ไก่ฟ้าไม่ชอบผักเลยนี่เลยโรยหน้าให้หอมๆนะคะชอบมากเลยที่บ้านนะคะต้มจืดต้องมีกระเทียมนะคะโรยหน้า แล้วก็จะได้กินค่ะ นี่นะคะก็รอไปสักพักหนึ่งนะคะชิมรสแล้วนะคะปรุงอะไรเรียบร้อยแล้วผักกาดดองของเราก็ไม่เปรี้ยวมากนะคะกำลังดีเลยนะคะเดือดมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะพี่ไก่ฟ้าก็ตุ๋นไปเรื่อยๆนะคะจนได้รสชาติแล้วนะคะหมูก็นิ่มดีแล้วนะคะเดี๋ยวนี้เลยพี่ไก่ฟ้าก็จะมีกระเทียมนะคะเจียวไว้นะคะเดี๋ยวก็จะใส่หน้ามันนะคะนี่นะคะกระเทียมเจียวนะคะ จะใส่หน้ามันนะคะ โรยหน้านะคะ ผักกาดดองนะคะอร่อยอร่อยนะคะเพื่อนๆขอขอบคุณนะคะทุกท่านเลยที่เข้ามารับชมนะคะมากนะคะก็ผักกาดดองก็จะให้กรอบๆหน่อยนะคะต้มมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะหลังจากที่ใส่ผักกาดลงไปนะคะน้ำก็จะเริ่มเดือดอีกรอบนึงแล้วนะ ใช้ตักเอาค่ะเพราะว่ามันเยอะ ใส่กระเทียมเจียวที่เราเจียวไว้แล้วนะคะ เพื่อนๆคะนี่นะคะเห็นไหมคะหลังจากกระเทียมกระเทียมไทยเม็ดเล็กๆอะค่ะ นี่นะคะหอมมากเลย เนี่ยใส่ไปอีกหน่อยนึงนะคะเพิ่มความหอมอีกเดือดมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะพี่ไก่ฟ้าก็ตุ๋นไปเรื่อยๆนะคะจนได้รสชาติแล้วนะคะหมูก็นิ่มดีแล้วนะคะเดี๋ยวนี้เลยพี่ไก่ฟ้าก็จะมี ใช้ตักเอาค่ะเพราะว่ามันเยอะ ใส่กระเทียมเจียวที่เราเจียวไว้แล้วนะคะ เพื่อนๆคะนี่นะคะเห็นไหมคะหลังจากกระเทียมกระเทียมไทยเม็ดเล็กๆอะค่ะ นี่นะคะหอมมากเลย เนี่ยใส่ไปอีกหน่อยนึงนะคะเพิ่มความหอมอีกหนึ่ง เพื่อนๆคะนี่นะคะเห็นไหมคะหลังจาก ใช้ตักเอาค่ะเพราะว่ามันเยอะ ใส่กระเทียมเจียวที่เราเจียวไว้แล้วนะคะ เพื่อนๆคะนี่นะคะเห็นไหมคะหลังจากเดือดมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะพี่ไก่ฟ้าก็ตุ๋นไปเรื่อยๆนะคะจนได้รสชาติแล้วนะคะหมูก็นิ่มดีแล้วนะคะเดี๋ยวนี้เลยพี่ไก่ฟ้าก็จะมีกระเทียมกระเทียมไทยเม็ดเล็กๆอะค่ะ นี่นะคะหอมมากเลย เนี่ยใส่ไปอีกหน่อยนึงนะคะเพิ่มความหอมอีกนะคะ นี่นะคะก็รอไปสักพักหนึ่งนะคะชิมรสแล้วนะคะ